สวัสดีครับ GETZHOP Review วันนี้กับโซฟาเบดตัวใหม่ที่ร้านนำมาจำหน่ายเป็นโซฟาเบด Thaibull รุ่น OLT 502-60 นะครับ อันนี้มันก็จะมีความใหม่อยู่ 2 อย่างคือสีเนี้ยสีน้ำเงินเป็นสีใหม่ แล้วก็ไซส์ 60 เนาะเราก็มาเริ่มกันสำหรับรีวิวในเรื่องของอุปกรณ์ที่มีในกล่องเนาะ ในกล่องเนี่ยมันจะมีหมอนแบบนี้ แล้วก็จะมีโซฟาเนาะที่เขาไม่ได้ประกอบส่วนนี้ให้แล้วก็มาประกอบ อันนี้คือประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีประแจที่เอาไว้ใช้สำหรับขันตรงเนี้ย1อัน อุปกรณ์ที่มีในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของขนาดของโซฟาเบดตัวนี้กันบ้างนะครับ เราพูดถึงเรื่องของขนาดเนี่ยเพื่อให้ลูกค้าหรือคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยให้ลองพิจารณาดูว่า เราสามารถนั่งบนโซฟาตัวนี้ได้ไหมนะครับ ขนาดความกว้างนะครับของโซฟาตัวนี้ก็จะมีความกว้างประมาณ 60 เซนติเมตรเป็น 60 เซนติเมตรที่รวมแขนแล้ว ข้างในจะกว้างประมาณ 56 หรือ 57 แล้วก็ความสูงตอนที่ปรับเป็นเตียงนะครับ ประมาณ 25 หรือ 26 เซนติเมตรเท่านั้นเอง อันนี้เราก็อยากจะให้ลองพิจารณาดูว่าความกว้างขนาดนี้เราเป็นคนตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนเราสามารถใช้งานได้ในขณะที่นั่งหรือเปล่า แต่ในกรณีที่เราอยากจะปรับเป็นเตียงเนี่ยความสูงประมาณแค่ 25 หรือ 26 เซนติเมตรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุหรือเปล่า อันนี้เราต้องลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของวัสดุของตัวโซฟาอันนี้กันบ้างนะครับโซฟาตัวนี้เนี่ยขาเนี่ยเป็นเหล็กนะครับที่เห็นสีเทานี่เป็นเหล็กพ่นสีกันสนิม ด้านในโครงสร้างเนี่ยมันก็จะเป็นฟองน้ำความหนาแน่นสูงโฟม EPE ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโครงเหล็กสานเป็นตะแกรงอันนี้มันจะอยู่ตรงกลางเนื่องจากว่าอย่างตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนที่สัมผัสกับผิวหนังคนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นเหล็กเนี่ยมันก็จะแข็ง เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันเป็นโครงที่เป็นเหล็กอ่ะมันก็จะอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นพวกฟองน้ำกับโฟม EPE ผ้านะครับที่ผมสัมผัสอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้าลินินเนาะวัสดุก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะในส่วนต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการใช้งานกันบ้าง เนื่องจากว่ามันเป็นโซฟาเบดเนาะเป็นโซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงได้ ก็จะมี 2 ฟังก์ชันสำหรับโซฟาแล้วก็เตียง โซฟาเนี่ยมันก็แบบนี้แหละ ทีนี้เราก็จะปรับจากโซฟาเป็นเตียง จากโซฟาเป็นเตียง ก็กางอันนี้ออกมา วิธีการปรับส่วนนี้ให้โน้มไปทางนี้ แต่อย่าลืมกางขาออกมาก่อน ด้านหลังนี้มี ซิปที่เก็บขาเอาไว้นะครับ แกะออกมาอย่างนี้ โน้มไป เรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละที่จะปรับจากโซฟามาเป็นเตียงเนาะพอเป็นเตียงแล้วเนี่ยเตียงก็สามารถปรับเอนได้ด้วยนะ ได้กี่ระดับได้6ระดับรวมแนวระนาบนะครับแนวระนาบรับ1 2 3 4 5สุดแค่นี้นะครับจะเห็นว่าไม่ฉากหรอกทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะปรับจากเตียงกลับไปเป็นโซฟานะครับก็ ถ้าเราอยู่อย่างนี้แล้วเราก็แค่พับขึ้นมาแค่นี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของวิธีการใช้งาน ทีนี้เราจะมาสรุปความพิเศษของตัวโซฟานี้กันปกติแล้วโซฟาที่ร้านมีจำหน่ายเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในบางประเด็นนะสำหรับโซฟาตัวนี้ความพิเศษของมันอยู่ที่ขา เราจะเห็นว่าขาเนี่ยมันเป็นเหล็กหมดเลยแล้วมันก็เป็นรูปตัวยูในขณะที่ โซฟาหลายตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นขาในทรงกระบอกเนาะซึ่งแน่นอนว่าไอ้ขาทรงแบบเนี้ย ตัวยูแบบเนี้ยแล้วมันเป็นเหล็กเนาะมันก็จะมีความแข็งแรงทนทานไอ้ตัวโซฟาตัวเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกับโซฟาตัวอื่นเนื่องจากว่าตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะมีความกว้างประมาณ80หรือ100เนี่ยเราก็พิจารณาดูว่าถ้ามัน ใช้คนเดียวอะไรเงี้ยบางที80หรือ100เนี่ยมันอาจจะกว้างเกินไปก็ได้นะเราก็เลย ลอง นำเข้าเนาะตัวที่มันมีขนาดความกว้างแค่60เซนติเมตรเนี่ยอาจจะเหมาะกับผู้หญิงแล้วก็ อาจจะมีขนาดตัวที่แบบไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้อะไรแบบนี้แล้วก็จะมีราคาที่ถูกลงกว่าตัว80หรือ100ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของตัวโซฟาตัวนี้แหละ ทีนี้ข้อสังเกตก็คือว่า1มันอาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุเนื่องจากว่าตอนที่มันปรับเป็นเตียงมันค่อนข้างจะเตี้ยเนาะ เรื่องที่2ก็คือว่ามันมีความกว้างประมาณ60เซนติเมตรรวมแขนนะครับถ้าวัดเฉพาะเบาะข้างในมันแค่57เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันก็ค่อนข้างจะเล็กเนาะอาจจะต้องเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กหน่อยนะครับหรือว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับรีวิว Thaibull รุ่น OLT502 60 สีฟ้าตัวนี้นะครับ ก็หากว่าสนใจสินค้าก็สามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลได้นะครับ @getshop สั่งซื้อก็ได้นะครับหรือว่าในเว็บไซต์ www.getshop.com ก็ได้เหมือนกันนะเบอร์โทรศัพท์ 0886257888 นะครับหากว่าชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ